งานอยู่แมนบบตอนนี้บริษัทของเรามีงานให้เลือกหลายงานเลยถ้าผู้ใได้ต่องการงานยังเขามาบอกไปสบายเลยเด้อ์มื้อนี่จะมาแต่งงานที่เก่าพี่น้องงานที่หนึ่งจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทงเห็นงานนี้เป็นส่วนตัดจักที่บ้านใน้จังนีกันอยู่สามคนเนาะบริสัตว์เลี้ยงนาทีก็คือทำความสะอาดบ้านทั่วไปสักผาติดผาเดือนหนึ่งคนมีวันยุทธหาสีวันบรยุทธ์แม่ใดอุทิวันละหารอยเนาะส่วนงานที่สองก็จะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปอันนี้เงินเดือนเริ่มต้นอย มองเหตุงานนี่แมนอยู่บ้างแค่มีด้จัง4คนบวมีสัต์เลี่ยงหน้าทีท่ทำความสะอาดบ,บ้านสักพารีดพาเนาะมีทีพักให้แต่ว่าต้องนอนหว่วงกับแม่บ้านอีกคนหนึ่งเนาะมีวันยุทธหายสีวันบวนยุทธ์แมนใดโอทีวันละหาร่อยส่วนงานที่สามจะเป็นงานแม่บ้านที่เลี้ยงนอ้องเงินเดือนหมือนสามเท่าหมือนห้ามองเหตุงานนี่แมนอยู่ล่ามคัมพงมีด้จังอยู่สามคนบวมีสั์เลี่ยงเหตุอานที่เบ่งน้องหนึ่งคนอายุเจ็ดเดือนดูแลทุกอย่างในสวนท้องน้องเลยเนาะ คนมีที่พักให้มีบรรยุทธสีวันบปยุดแม่มใดโอทีวันละหานลอยเนาะส่วนงานที่สีก็จะเป็นงานแม่บ้านที่เลี้ยงน,น้องอีกเงินเดิมต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทถึ่าเงินหมื่นเจ็ดพันบาทนางานนี่แม่มยุทแจง้งวัฒนะมีในใจ่ายสี่คนเนาะเพราะคนถือว่าภาษาอังกฤษได้เพศนาทีเบื้อง 1, น้องหนึ่งคนอายุสี่ปีดูแลสิ่งอย่างในส่วนของน้องเลยส่วนนางานที่หาจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนหมื่นสองมองเห็นงานนี่แม่มยุยทพะโพนโยนหินเนาะมีในใจาอายมหาคนมีม้าหนึ่งตัวเด้อเพราะคน มาก็จะเป็นมากตัวน่อยๆรูปมปนต๊ะใหญ่เนหนึ่งคนมีวัยุดหายสีวันบัยุดเหน็ดใดโอทีวันละห้าลอยคือก,กันส่วนงา,านสนุดท่ายงานที่หกจะเป็นงานแม่บา้านทั่วไปอันนี้มองเห็นงานนี้แมนอยู่ลาดบุรีเงินเดือนหนะมืน่นสองเนาะมีนายจ้างทุกคนเพราะคนที่ไปอยู่ลาดบุรีกับนายจ้างได้หน้าที่รักกับผู้ซอยเตรียมอาหารเนาะแล้วก็สักพาลีา้ามีวันยุดหายสีวันบันยุดเหน็ดใดโอทีวันละห้าลอยสำหรับในงานที่่อยอ่านไปนี่กันยังบรทธานไหนคนงานจะคนเด้อถามคุณได้สนใจ สมัติเขามาสมัครไดหรือใครถี่เคยไปงานแล้วอยากเปลี่ยนงานใหม่กับสมถติที่ต่อเขามาไดเลยเด้อสำหรับันีลาไปก่อนเด้อสบายดีคนเขาหัวแล้วบริษัทอยู่สายลร้คนก่ายย่างโวนะ้หัวเนาะมองสมัรกวอยากเมนย,ยูจะลั่น8 2ดับหนึ่งเด้อทุกคนไปอ่านนี่เนาะจะติดกับป,ปายรดเมย์ป้ายรดเมย์ก็จะอยู่มองนี่้วกาคามไปฟังนั้นมันจะเป็นสะพานเนาะแต่ว่ามองห้าสมัครงานก,นก็คือจะเป็นมองนี่ จังอสีอเข้มเขยวเนาะจะติดถนนใหญ่แบบนี้เลยเด้อท,ที่เพินผู้ใดที่อยากเข้ามาสมัครงานสามารถเข้ามาสมัครได้หรือว่ามั่งประถก็อย่าลืมโทรเข้ามาที่เบอร์08 9 371 5 000บริษัทเปิดให้บริการทุกมื่นตั้งแต่เวลา8โมงเขืออ่อง10โมงเขื่งเด้อสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย